สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกันในการทำดวงงานเงินความรักประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับวันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ วันที่ในการแบ่งราศีดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ สำหรับ ใครที่รู้ลัคนาสามารถดูลัคนาด้วยได้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ประกอบกับราศีไปด้วยนะคะวันที่ในการแบ่งราศีดูได้ใต้ชื่อคลิปเลยนะคะ แบ่งแบบไทยนะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาได้นะคะ N H O I N A นะคะ หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานชาวสิงห์ในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไง ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ของช่อดอกนาดอกไม้นะคะ โบเควตตรงนี้นะคะ เหมือนกับอาจจะมีเรื่องน่ายินดีอะไรบางอย่าง การประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ การที่คนมีคนเข้ามาแสดงความยินดีอะไรกับชาวสิงห์เองนะคะ เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาหรือเกี่ยวกับการทำงานตำแหน่งใหม่อะไรใหม่ๆนะคะ หรือบางคนขึ้นบ้านใหม่ หรือได้ได้ทุนอะไรบางอย่างไปเรียนต่อหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องข่าวดีในการแต่งงานอ่า นะคะ เป็นได้เป็นเจ้าสาวแล้วถือช่อดอกไม้แล้วก็ได้นะคะสำหรับชาวสิงห์นะตรงนี้นะคะ หรือไปงานแต่งงานเพื่อนได้ อ่าได้รับช่อดอกไม้จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป <laughs> นะคะ Rider นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของชาวสิงห์เองอาจจะมีการเดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับการเรียนนะคะ การไปทำงานหรือบางคนไปเรียนต่อศึกษาต่อที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะแบบว่ามีการติดต่อนะคะ ในโลกออนไลน์นะคะ ทำงานออนไลน์กำลังมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะก็ได้นะคะ หรืองานออนไลน์งานเกี่ยวกับการขนส่งกำลังไปได้ด้วยดีก็ได้นะคะ Rider หรืออาจจะเป็นลักษณะของตอนนี้คุณเป็นคนที่กุมบังเหียนแล้วนะคะ เป็นคนที่คอยบังคับทิศทางนะคะ ในชีวิตของคุณน่ะเหมือนไปอย่างมีเป้าหมาย ไปแบบว่า ไม่ต้องวอกแวกกับอะไรแล้วนะคะ ชาวสิงห์ Crowds นะคะ ทุกอย่างอาจจะยังไม่ได้ราบรื่นนะคะ มันอาจจะยังมีปัญหามีอะไรที่มันเข้ามาบ้างนะคะ เป็นอุปสรรคระหว่างทางเดินของคุณนะ ชาวสิงห์ แต่ว่าเหมือนกับว่าเมฆหมอกตรงนี้นะคะ มันกำลังเริ่มจางไปแล้วนะคะ เพราะนั้นขอให้คุณใช้ความพยายามใช้ศักยภาพใช้เป้าหมายที่ชัดเจนของคุณในการฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไป แล้วคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ได้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับพลังงานของคุณจากไพ่ของโอ้โหเซนตรงนี้นะคะ ขอดูพลังงานจากตรงนี้หน่อย เอ่อ clinging to the past คนบางคนอาจจะรู้สึกว่าสับสนนะคะ เหนื่อยใจนะคะ กับเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่มัน มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าเข้ามานะคะ ทำให้คุณสับสน ทำให้คุณวุ่นวายใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวความรักหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ ขอให้ตั้งหลัก ขอให้ตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นมันให้ได้ อย่าตกเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเหยื่อนะคะ เป็นเหยื่อตกอยู่ในหลุมดำของความเศร้าของความมืดนะคะ ของอะไรบางอย่างนะ Abundance นะคะ Abundance ตัวนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ชาวสิงห์เห็นไหมนะคะ จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอำนวยพรให้กับคุณนะคะ อันนี้เป็นเทพอะไรอะ จี้กงหรือเปล่า อาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ อืม เหมือนเป็นเทพอย่างหนึ่งนะคะ ที่คอยคอยอวยพรให้คุณเนี่ยได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย abundance ตรงนี้นะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเห็นถึงสายรุ้งที่มันที่มันอยู่อีกไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับชาวสิงห์แล้วนะคะ ขอให้พยายามแล้วก็เร่งมือเข้านะคะ ขอให้มั่นใจนะคะ สร้างพลังบวกให้กับตัวคุณเองนะคะ ขอให้บอกตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ คุณจะได้ไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ ชาวสิงห์นะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ยคุณได้ The Outsider The Outsider นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง ต้องฝ่าฟันปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะทำวิธีเดิมๆไม่ได้ ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ เนี่ยเหมือนกับว่ามันต้องออกมาจากกรอบความคิดเดิมๆนะคะ ออกมาสู่โลกใบใหม่นะคะ เอาให้ทันเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ภายนอกเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ก้าวหน้าพัฒนาไปไกลแล้วนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เหมือนกับอะไรก็ตามเรื่องของงานเรื่องของการเรียนอะไรที่คุณทำเนี่ยอาจจะต้องมีการเหมือนอัปเดตนะคะ มีการพยายามวางแผนให้ดีนะคะ ให้เหมาะสมกับโลกปัจจุบันที่ที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ หรือในหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าตัวของชาวสิงห์เองกำลังเปิดใจที่จะทำอะไรใหม่ๆบางอย่างนะคะกำลังจะไขกุญแจที่คุณขังตัวเองเอาไว้ออกมาสู่โลกภายนอกที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะคะ แล้วคุณจะรู้เองนะคะว่าตรงนี้คุณจะต้องทำอะไรต่อไปนะ The Outsider ออกมาสู่โลกภายนอกก่อนนะ ตรงนี้นะคะอืมหรือคุณเป็นคนที่คิดค้นที่จะทำอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เป็นหัวสมัยใหม่มากๆนะคะ เป็นอะไรที่ล้ำมากๆนะคะ หรือค้นพบนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่กำลังจะประกาศตัวประกาศให้คนอื่นได้ริเริ่มแล้วก็ลองใช้ของของคุณแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวนะคะ จากไพ่ทาโร่กันดีกว่า เป็นไพ่ทาโร่ที่เป็นชุดทั่วไปแล้วนะคะ อันนี้ชุด โอ้โห เซนนี้มันจะเป็นทาโร่แบบพิเศษนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องราวของคุณจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้จะใช้ After Tarot นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ใบแรก มีพลังงานการเดินทางออกมาเลยนะคะ คุณได้ไรเดอร์แล้วคุณยังได้หกดาบอีก มีไพ่ของแปดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ โอ้ เงินมาจังเลยชาวสิงห์ <laughs> เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณรับทรัพย์นะ หรือบางคนทำงานหลายอย่าง เงินเข้าหลายทางมากๆก็ได้นะคะ เจ็ดเหรียญเงินเดือนประจำก็ได้นะคะ แปดเหรียญเงินจากความสามารถพิเศษของคุณเนี่ย ก็ได้อีกอะ โอ้โห หรือใครบางคนมีของมากๆนะคะ งานล้นมือ อุ้ยเงินอีกแล้วนะคะ หนึ่งเหรียญอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะ ตรงนี้นะคะ บางคนขายที่ ขายบ้านขายของชิ้นใหญ่หรือเปล่านะคะ อยากขายของหรือว่า เอ้ยไม่ใช่อยากขายที่อสังหาริมทรัพย์หรือเอาเงินมาลงทุนเพื่อเอาเงินมาลงทุนอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือบางคนมีการซื้อที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆนะคะ เหมือนกับเงินที่เข้ามาเยอะเนี่ย อาจจะทำให้คุณอยากที่จะ ซื้อของชิ้นใหญ่อะไรบางอย่างเป็นรางวัลให้กับชีวิตของคุณก็ได้นะคะ มีไพ่ของราชินีถ้วย อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวสิงห์นะคะ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณนะคะ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทนะคะ หรือเป็นคนรัก มีไพ่ของแปดถ้วยนะคะ หรือเป็นคนรักเก่าของคุณ คนที่จากคุณไปแต่เอาหัวใจของคุณไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ แปดถ้วยราชินีถ้วย อืม ยังไงยังไง โอ้ยจริงด้วยนะคะเดทนะคะ อาจจะมีคนรักเก่าที่เข้ามามาขอคืนดีกับชาวสิงห์นะ คนที่หายไปจากชีวิตของคุณนานแล้วแล้วกลับมาอีกอยู่ดีก็กลับเข้ามาก็ได้นะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้าแต่คุณยังดูเขาก่อนนะ คุณยังไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ อยู่ดีหายไปนานอยู่ดีจะกลับเข้ามานะคะ คุณก็ต้องเหมือนกับระวังตัวเองเอาไว้เหมือนกันนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องงานนะคะ เรื่องงานอาจารย์ว่าเรื่องงานของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆนะคะ มันเบื่อๆ แต่เหมือนกับว่าคุณ คุณยังต้องการความมั่นคงในเรื่องของทางการเงินนะคะ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยคุณพยายามที่จะตั้งใจทำงานตรงนี้ต่อไปนะคะ หลายคนอาจจะทำงานกับบริษัทที่ดีอยู่แล้วใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยยังไม่อยากที่จะออกไปไหน อ่ะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวสิงห์บ้าง มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะมีลูกน้องหรือมีผู้ช่วยคนใหม่เข้ามาก็ได้นะคะ เหมือนเป็นคนที่ดูดีดูสุภาพนะคะ แล้วก็ช่วยให้คุณทำงานจนประสบความสำเร็จก็ได้นะ The Sun ตรงนี้นะคะ หรือคุณมีโอกาสได้เป็นผู้ช่วยของคนที่เก่งมากๆก็ได้นะคะ แล้วประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะ มีความเป็น The Sun ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เหมือนการงานคุณต้องพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มีไพ่ของหกเหรียญนะคะ อาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างที่เป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ขอให้ลองทำดูลองคว้ามันเอาไว้นะคะ เพราะเหมือนกับคุณอาจจะทำงานนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่คุณไม่ถนัด แต่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณได้รับการยอมรับหรือคุณมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานอะไรบางอย่างที่คุณได้รับโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำก็ได้นะคะ อืม เหมือนตอนแรกคุณอาจจะทำไปแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ แต่พอทำทำไปแล้ว เอ้ย มันใช่ มันชอบ มันสนุก แล้วตั้งใจทำจนประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ เพราะนั้นหลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนที่รองานมานานจะมีคนที่แบบว่าชี้ช่องทางไปสมัครที่นู่นที่นี่สิ ไปสมัครแล้วได้ ไปสมัครแล้วทำให้คุณได้เจอช่องทางที่ใช่ งานที่ใช่ แล้วประสบความสำเร็จในจุดๆนั้นนะคะ อืม โอเคนะ เรื่องการงานนะคะ หรือบางคนทำมานานแล้วอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งสักทีนึงมีข่าวดีเข้ามาก็ได้นะคะ หรือกำลังจะได้เลื่อนขั้นในอีก เอ่อ สองสามเดือนที่จะถึงนี้ก็ได้นะคะ อืม อาจจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะคะ ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วหรืออะไรบางอย่าง นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู การงานการเงินนะคะ น่าจะโอเคแล้ว มาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักของชาวสิงห์กันบ้างดีกว่านะคะ ความรักของชาวสิงห์นะ มีเกณฑ์คนรักเก่ากลับมานะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดสิบดาบ คนโสดเพิ่งโสดมาหยกๆหรือเปล่านะคะ หรือเพิ่งตัดจบกับความรักมาก็ได้นะคะ สิบดาบ อัศวินเหรียญ เหมือนมีคนพยายามเข้ามาดามใจคุณนะคะ เอ่อ เขาเป็น ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อัศวินเหรียญคนนี้อาจเป็นคนที่อายุ เอ่อ ใกล้เคียงกับเรา หรือทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุมากแล้ว แต่ทำตัวแบบแต่งตัวดีดูไม่แก่ก็ได้นะคะ อัศวินเหรียญมาพร้อมกับไฮโรแฟนต์ ที่สำคัญเหมือนกับเขาดูเป็นคนดีด้วยนะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคอยช่วยเหลือคนอื่นๆ คนที่ฉลาด เป็นคนที่เก่งนะคะ หรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีมากๆก็ได้ สองไม้เท้านะคะ เหมือนคนโสด คุณยังรอดูไปก่อนนะคะ คุณยังไม่รีบนะคะ ไม่รีบเรียกแฟนนะ อืม เหมือนอยากดูไปก่อน สองไม้เท้านะคะ ว่าอนาคตจะไปด้วยกันได้ไหม หรือเป็นพลังงานชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ คนที่เข้ามา ในชีวิตของชาวสิงห์นะคะ หนึ่งดาบ อ๋อ เหมือนคุณรอดูเขาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะตัดสินใจได้ หนึ่งดาบตรงนี้ มีไพ่ของ เอ่อ ราชาไม้เท้า พลังงานชาวธาตุไฟมาอีกแล้วนะคะ เมษสิงห์ธนู อ๋อ นะคะ คนโสดได้ไพ่ เหมือนกับคุณดู ดูแล้วนะคะว่าเขาเป็นคนที่แบบดูจริงจังกับคุณ ดูมีความรับผิดชอบ ดูมีความเป็นผู้นำปกป้องคุณได้ เป็นคนใจดีรักสัตว์นะคะ เลี้ยงอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ลิซ่าร์ด <laughs> นะคะ เหมือนกิ้งก่าทะเลทรายใช่ไหมนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าดูเขาไว้ใจได้ ดูเขาเหมือนกับ น่าจะดูแลเราได้จริงจังกับเรานะ ไม่ใช่มารักเล่นๆนะคะ มาหยอดแล้วก็จากนะคะ อารมณ์แบบนี้เพราะว่าเขามาพร้อมกับสิบเหรียญ อืม เพราะนั้นเหมือนกับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจอคนที่รักจริงหวังแต่ง คุณก็พร้อมที่จะให้สถานะที่พิเศษเรียกเขาว่าแฟนนะคะ ตรงนี้นะคะ ราชาไม้เท้าแล้วก็สิบเหรียญตรงนี้ อืม อ่ะ มาดูคนที่มีคู่บ้างนะคะ แต่ว่าคนโสดก็อาจจะต้องระวังนะ คนเก่าก็อาจจะกลับมาง้อเหมือนกันนะ ในไพ่พื้นดวงตรงนี้มันมีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เป็นอย่างไรบ้าง เดวิล โอ้ย อาจจะต้องระวังนะคะ อาจจะเจอรักซ้อนไม่คุณก็เขานะ ตรงนี้นะคะ เดวิล มีใครบางคนที่เข้ามา ใครบางคนที่แบบดูน่าหลงไหลนะคะ หรือเป็นใครบางคนที่เป็นคนรักเก่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขากลับมานะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ คนที่อยู่ในใจเคยอยู่ในใจก็ได้ โอ้ย หกถ้วยเป็นไพ่ของคนรักเก่านะคะ อืม คนมีคู่ในช่วงเวลาของเดือน เอ่อ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวสิงห์ พี่สิงห์น้องสิงห์อาจจะต้องระวังนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ใหม่ของคุณเนี่ยมันดูวุ่นวายนะคะ หรือเกิดปัญหาขึ้นนะ The World อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ มีคู่ที่ตั้งใจที่จะสร้างโลกใบเดียวกันอยู่แล้วนะคะ เราก็อาจจะมีคนรักเก่าที่กลับเข้ามาทำให้เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้สับสนหรือวุ่นวายใจมากๆก็ได้นะคะ มีไพ่ของ Temperance นะคะ ไหนดูซิว่า Temperance จะมาพร้อมกับอะไร สามเหรียญ อ๋อ หนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนคุณจะเลือกคนรักใหม่นะ ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนคุณจะเลือกความรักที่เหมือนกับเป็นรักทางไกลก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ The World Magician แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ คนที่เหมือนกับจะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างปาฏิหาริย์เลยก็ได้นะคะ ชาวสิงห์นะ Temperance นะคะ แล้วก็สามเหรียญ เปลี่ยนชีวิตคุณให้มีธุรกิจให้มีกิจการอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนมาเป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนธุรกิจนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคนนี้แหละที่คุณอาจจะรักเขาตั้งแต่แรกพบนะคะ อืม ไม่แน่ใจบางคนอาจจะเป็นคนเก่า เลือกคนเก่าก็ได้ หรือบางคนก็คือเลือกคนใหม่นะคะ เหมือนกับพลังงานของคุณเนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ เขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณมีความมั่นคงนะคะ พร้อมที่จะสร้างชีวิตไปด้วยกันน่ะนะคะ แล้วคุณก็มีความรักนะคะ ต่อเขาหรือว่ารักกันมากๆอยู่แล้วนะคะ คุณก็พร้อมที่จะไปต่อกับเขานะคะ แต่ดูจากตรงนี้อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้อืมนะ คนที่มีคู่เหมือนอาจจะต้องตัดสินใจอาจจะต้องเลือกอะไรบางอย่างอีกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์ขอเปิดใหม่เลยสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของฤาษีเฮอร์มิตนะคะ เอาหล่น หล่นเองเลยนะคะ สามไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชาดาบนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจารย์รู้สึกว่าเหมือนคุณเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่อาจจะมีอายุมากหรือน้อยแตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้เหมือนเขานิ่งไปเงียบไป เขาเหมือนเขาเก็บตัว <laughs> เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในถ้ำเป็นฤาษีศึกษาหาความรู้หรือทำอะไรบางอย่างนะคะ เออเหมือนคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีสำหรับคุณมากๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ดูสิอาจเป็นพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ ช่วงนี้ดูคนเงียบไปดูเขาห่างไปหรือเปล่ามันดูนิ่งมากๆนะคะทำให้คุณรู้สึกเศร้าห้าถ้วยนะคะ อืมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นยังไงต่อไป Emperor นะคะเขาอาจจะเป็นคนรักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาจริงๆ หรือเขาเป็นระดับผู้บริหารก็ได้ ตัวคุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ เหมือนกับคุณก็เป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติได้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เหมือนชอบอะไรที่เป็นโลกส่วนตัวสูงๆนะคะสำหรับชาวสิงห์ อืม เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใน สภาวะการที่แบบว่าดูสิ ต้องต้องอยู่เฉยๆนะคะ ต้องรอเขา มันดูเศร้านะคะ เป็นคนในมุมมืดของเขาที่เขาอาจจะยังไม่ให้คุณค่าให้ความสำคัญมากนักนะคะ ในช่วงเวลานี้เก้าเหรียญแล้วก็ไพ่ของ High Priestess นะคะ คุณแต่คุณก็พยายามวางตัวให้ดีนะ ตรงนี้นะคะ วางตัวให้ดีให้ดูดีนะคะ หรือไม่ให้ใครสงสัยว่าคุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นนะคะ เพราะว่า Emperor เขาคนนั้นอาจจะเป็นลักษณะของการเป็นเจ้านายคุณก็ได้ เป็นคนที่มี เอ่ออำนาจเป็นระดับผู้บริหารหรืออะไรก็ได้นะคะ Emperor ตรงนี้ หรือเป็นคนที่มีเจ้าของเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นอะไรบางอย่างที่เขาดูแบบได้ ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มันอาจจะมี ความรู้สึกที่ดีต่อคุณมากๆนะคะ แต่ช่วงนี้เหมือนเขาจะนิ่งไปเขาจะเงียบไป อ่ะ ขอดูบทสรุปความสัมพันธ์นะคะ คนที่ไม่ชัดเจนตรงนี้สิจะยังไง The Moon ยังเศร้าอยู่นะ ยังเศร้าไม่หายเลยนะคะ ชาวสิงห์ สิบถ้วยนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณหรือต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะเป็นรักซ้อนที่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มีไพ่ของราชินีไม้เท้าค่ะ เก้าดาบ เขาทำให้คุณคิดมากกังวลใจนะ ตรงนี้นะคะ จะเอาเขาออกจากหัวก็ลำบากเหลือเกิน The Star เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ของคุณนะ เป็นคู่ที่แบบว่าอาจจะเคยอธิษฐานเคยร้องขอกันมาแล้วได้มาพบกันน่ะนะคะ อืม มีไพ่ของราชินีเหรียญค่ะ แล้วก็ Lovers เหมือนคุณยังรักเขามากนะ Lovers ตรงนี้นะคะ บางคนรักมากยิ่งกว่ารักตัวเองซะอีก อืม นะคะ เหมือนคุณลึกๆคุณยังรอคอยเขาอยู่นะ ตรงนี้นะคะ ถึงเขาจะเงียบไป ถึงเขาจะหายไปจากชีวิตของเรา แต่เราก็ยังรักเขา เราก็ยังรอคอยเขาอยู่ เรายังตัดใจจากเขาไม่ได้สักทีนึงอะนะคะ เหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องมาคิดมาก มากังวลใจ ทำไมเราต้องยอมเขาขนาดนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย เหมือนกับยังไงก็ต้องยอมเขา ต้องเอาใจใส่ในตัวเขาอะนะคะ เด็กถือเหรียญ เหมือนคุณเป็นคนที่บอกว่าต้องเป็นฝ่ายที่ รักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันแฮปปี้ ให้มันดีต่อใจมากๆเลยก็ได้นะคะ แล้วคุณก็ยังรอเขาอยู่เพราะว่าคุณยังรักเขามากนะ ตรงนี้นะคะ อืม เขานิ่งไปเขาเงียบไป เขาจะติดต่อมาไหม เขาจะยังไงนะคะ อ่ะดูบทสรุปอีกนิดนึง มีไพ่ของห้าดาบนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของสิบไม้เท้า แล้วก็ห้าเหรียญ เหมือนยังเป็นช่วงเวลาที่เขาโฟกัสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ บางคนถามไปก็ไม่ค่อยตอบนะ รอนานเลยกว่าจะตอบอะนะคะ เหมือนดูเขามีกำแพงอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่า เหมือนเราร้องขอไปแล้ว ห้าเหรียญเขาไม่ค่อยใส่ใจอะนะคะ ไม่ค่อยสนใจ ดูไม่ค่อยสนใจใยดีเรา อืม นะคะ มีไพ่ของ Wheel of Fortune นะคะ ราชาถ้วยค่ะ Justice นะคะ แล้วก็แปดดาบบทสรุปตรงนี้นะคะเหมือนกับว่า มันยังไม่มีทางออกนะคะมันยังไม่ทางไม่มีทางออกอะไรเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะนะคะ เหมือนคุณเฝ้ารอปาฏิหาริย์นะคะคุณรอด้วยความรู้สึกอ่อนไหวคุณรอด้วยความรู้สึกที่มันแบบว่าเหมือนเซนซิทีฟคิดมากกุ้มกังวลใจมากๆนะคะ เหมือนแบบตัวเขามีอิทธิพลต่อคุณมากๆนะคะชาวสิงห์เหมือนคุณรู้สึกอ่อนแอเมื่อเวลาคุณได้เจอความรักระหว่างคุณกับเขาแบบนี้นะคะแล้วเหมือนมันเป็นพรหมลิขิตมันเป็นอะไรบางอย่างที่คุณก็ถอนตัวไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะคะได้แต่รอปาฏิหาริย์ว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้มีโอกาสที่จะมาคบกันอย่าง อย่างเปิดเผยได้นะ justice ตรงนี้นะคะ อืมแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่ามันก็ยังมืดแปดด้านนะไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปยังไงก็เหมือนกับยังต้องรอคอยไปอย่างนี้นะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเราหวังลมๆแล้งๆหรือเปล่าแต่ก็อดหวังไม่ได้นะคะนั้นโดยสรุปแล้วนะคะอาจจะยังต้องรอไปอย่างนี้ก่อนนะคะสำหรับความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อืมตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะเราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ